พระพุทธเจ้าท่านเปรียบคนในโลกเนี่ย เหมือนคนไข้อยู่สามประเภท พวกเราเนี่ยเป็นคนไข้ ไข้ของอวิชชาไข้ของกิเลสตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนไข้ในโลกนี้มีอยู่สามประเภท หนึ่ง คนไข้ บางประเภทนั้นมีหมอก็ตาม มียาก็ตามไม่มีหมอไม่มียาก็ตาม เขาไม่ตาย เขาจะหายากินเองเขาเขาจะบริหารร่างกายเขาให้หายไปเอง สองคนไข้บางคนในโลกนี้ หมอดีแค่ไหนก็อย่ายาดีแค่ไหนก็ตาม เขาเป็นคนไข้ที่ไม่กินยา เป็นคนไข้ที่ไม่ยอมรับการรักษาจากหมอ คนไข้ชนิดนี้ตายลูกเดียว พระพุทธเจ้าบอกว่ายาดีหมอดีเขาก็ตาย เพราะเขาไม่ยอมรักษาเขาไม่ยอมกินยา สาม คนไข้ชนิดสุดท้ายถ้ามีหมอมียาให้กินมีหมอมารักษาคนไข้เหล่านี้จะแสวงหาหมอหายายอมกินยายอมรักษาแล้วจะหาย ถ้าไม่มีหมอไม่มียาเขาจะตายเพราะโรคนั้น คนในโลกนี้เปรียบเหมือนคนไข้ของอวิชชา เป็นโรคโลภะโทสะโมหะนั้นเป็นโรคของโลก สัพพโลกติกิจโกเราย่อมเป็นผู้เยียวยารักษาโรคของโลกอันนี้ พระพุทธเจ้าเป็นหมอใหญ่ พวกพระสงฆ์เจ้าก็เลยเป็นลูกศิษย์หมอ ท่านจึงบอกว่าภิกษุทั้งหลายบางคนในโลกนี้พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ตามจะมีผู้ใดบอกสอนหลักธรรมทางหลุดพ้นก็ตามหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม เขาจะแสวงหาสิ่งที่ดีที่งามที่เป็นกุศลธรรม จะใคร่ควรจะแสวงหาจะฝึกฝนอบรมตนรอดพ้นบรรลุธรรม คือพวกพระปัจเจกพุทธเจ้า โลกจะไม่เคยว่างจากปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้านี่ เคยสั่งสมบารมีเพื่อตนเองมาตลอดตลอดตลอด เกิดมาโลกไหนจะว่างจากพระพุทธเจ้าก็ตามอยู่ในประเทศที่ไม่มีศาสนาพุทธก็ตาม เขาเหล่านี้จะสามารถ ชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้ง่ายๆท่านอาจจะเคยได้ยิน นอสตาดาดามุส ดานุที่เคยทำนาย ทำนายชะตากรรมของโลกปีนั้นจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองปีนั้นจะเป็นอย่างนั้นปีนั้นจะเป็นอย่างนั้นทำนายล่วงหน้าไปเป็นร้อยสองร้อยปี ซึ่งเขาไม่ต้องมาดูหมอดูดวงอะไรเขานั่ง แล้วก็ไปพิจารณาไปเขาเห็น พอจะพูดได้ว่านั้นคือปัจเจกะ คือผู้ที่รู้เฉพาะตน แล้วเขาก็ไม่ใช่ศาสดาที่จะไปสอนใครเทคนิคการประพฤติปฏิบัติของเขาเขารู้ได้อย่างไรเขาก็ไม่สามารถจะบอกคนอื่นได้ พวกนี้เรียกว่าปัจเจกะ ปัจเจกพุทธพวกพุทธที่รู้เองสอนใครก็ไม่ได้มันง่ายเพราะได้สั่งสมมา อย่างนี้มีในโลกนี้มีแม้จะไม่ต้องถือศาสนาพุทธหรอกเขาก็มีความรู้ของเขาเองอย่างนั้น แต่ไม่สามารถสอนใครได้อันนี้เป็นพวก คนไข้ ที่จะมียามีหมอหรือไม่มียามีหมอเขาจะหาของเขาเอง กินเขาเองบริหารเขาเองหาย ต่อมาคนไข้ชนิดที่ไม่กินยาไม่ยอมรักษาตายลูกเดียว พระพุทธเจ้าท่านเปรียบว่า เปรียบเหมือนคนในโลกนี้จำนวนไม่น้อย ที่ไม่ยอมรับฟังไม่ยอมฝึกฝนไม่ยอมอบรมปฏิเสธพระพุทธเจ้าจะเกิดมากี่องค์ก็ตาม พระอรหันต์อริยสาวกจะเกิดมาก็ตามเขาเหล่านี้เขาจะไม่ยอมรับฟังเขาเป็นคนไข้ที่ไม่ยอมกินยาไม่ยอมรักษา มีแต่ตายลูกเดียวต่อให้พระพุทธเจ้ามาเทศน์ให้ฟังพร้อมกันห้าองค์เขาก็ไม่ไม่ฟังเอาประโยชน์ อันนี้คือคนไข้ประเภท ส่วนอีกประเภทสุดท้าย มีคนเป็นจำนวนไม่น้อยในโลกนี้ เขาย่อมพิจารณาที่จะหาทางออกจากความทุกข์จากปัญหาเขามีความทุกข์แต่เขาไม่รู้จักทางออกเมื่อเขาได้ยินได้ฟัง จากผู้รู้ผู้แนะนำพร่ำสอนเขาจะเงียงหูลงฟังเขาจะภาคเพียรฟัง โสตาวทานาเงียโสตลงฟัง ธรรมสวนาฟังธรรมนั้นมาธรรมธารณาเขาจะทรงธรรมจดจำเอาไปคิดไว้ในใจ หลังจากนั้นก็จะเกิดอัตถุปริขาเข้าไปเพ่งพินิจใคร่ครวญในใจในเนื้อถ้อยกระทงความที่ได้ฟัง นานๆเข้าเขาก็เข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจแล้วก็เกิดอาการประพฤติปฏิบัติอุตสาหา ปทานาสัจจานุโพธาภาคเพียรพยายามยิ่งขึ้น ปทานาตั้งใจกระทำความเพียรปฏิบัติตามนั้นสัจจานุโพธาก็ประจักษ์แจ้งสู่สัจธรรมความจริง โดยก่อนพิสุหลายคนไข้ประเภทนี้แหละ ที่เราเห็นความสำคัญ เราจึงอนุญาตให้เธอเที่ยวไปแนะนำพร่ำสอนหลังจากนั้นท่านก็เลยสรุปว่าเยเตภิกขเวอนุกัมปยาทะเยจะโสตพังมันเยยุง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดที่เธอจะอนุเคราะห์ ชนเหล่าใดที่พอรับฟังคำสั่งสอนได้พอพูดกันรู้เรื่อง เธอจงแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอน ชี้แจงแนะนำคนเหล่านั้นด้วยความเมตตา ให้เขาเข้าใจนำสู่การประพฤติปฏิบัติด้วยคุณธรรมซึ่งเราจะกล่าวต่อไปนั้น อันนี้อาตมาว่าพวกท่านทั้งหลายที่มานี่แหละ บางคนเป็นคนไข้ที่แสวงหาหมอหายาจริงๆแต่บางท่าน อาจจะไม่รู้สึกตัวว่าไข้หัวหน้าบังคับจับมาให้รักษา เฮ้ยอยู่ดีๆจะให้กันไปปัวเนี่ยเดี๋ยวไป แต่พอมาแล้วบางคนก็ไม่ยอมรักษาลักหนีไปแอบหนีไปอย่างเนี้ยแต่บางท่านเป็นบุคคลที่พอ เห็น โทษ เห็นทุกข์เห็นปัญหาของตนเองบ้างของชีวิตบ้างของสังคมบ้างก็ตั้งใจศึกษากินยาก็มีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้น